สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินจะมานำเสนอวิธีการรับคูปองส่วนลดจากทาง Feels Shop กันนะคะ ขั้นตอนแรกให้เข้าไปที่ ซิม เค โฟร์ ดอท คอม จากนั้นกดเข้าสู่ระบบ ใส่เลขบัตรประชาชน หมายเลขซิมปันสุข และกดเข้าสู่ระบบ คลิกที่สัญลักษณ์คูปอง สามารถเลื่อนไปทางด้านขวามือเพื่อทำการตรวจสอบส่วนลดได้ จากนั้นกดคัดลอกและกดไปยังร้านค้า ระบบจะแสดงหน้า Feels Shop ให้ทำการกดเลือกซื้อได้เลยค่ะ เลือกสินค้าที่ต้องการ จากนั้นเพิ่มไปยังตะกร้า กดสัญลักษณ์ตะกร้าด้านบนมุมขวามืออีกครั้ง จากนั้นกดดูตะกร้า กรอกรายละเอียดการจัดส่งให้เรียบร้อย จากนั้นเลื่อนลงด้านล่าง ทำการวางส่วนลดลงไปในช่อง จากนั้นกดนำไปใช้ ระบบจะทำการคำนวณส่วนลดให้ เมื่อทำการตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการกดชำระเงิน ระบบจะแสดง คิว อาร์ Code ให้ทำการแคปภาพหน้าจอและสแกนจ่ายที่แอปธนาคารได้เลยค่ะ